เฮ้ยไอออโต้
อะไรวะ
ว่าไอ้ทันจะตึงไหมวะช่วงเนี้ยเห็นแม่งลงคลิปยิงแต่พี่โออะ
ผมว่าไม่ค่อยตึงสักแค่ไหนอะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่
เห็นมันลงคลิปพี่โอยับเลยนะเว้ย
เหรอมันตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มันยิงพี่โอได้เหรอ
ใช่เห็นพี่โอเลิกเล่น Free Fire ไม่ใช่เหรอว่าไอ้ทันโหดเกิน
กูว่ามันสู้เราไม่ได้หรอกวะ
ไอ้ทันมันบอกว่ามันโหดที่สุดในเกมแล้วนะ
เหรอ
เออไฮไลท์ยิงหัวอะ
มันจะแค่ไหนกันเชียววะ
ไปท้ามันมะ
ได้
อยากลองเจอว่ะ
ใช่ไอเจเด็กกระโปงอะ
โคตรไก่ไอ้ทันอะรอดูเลย
ใช่
ดีๆนะ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ที่อาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
ไอ้ทาน
ไอ้ทัน
ทานตื่นยัง
ไอ้ทันออกมานี่ดิไอ้ทัน
ออกมาดีๆตื่นยังเนี่ย
เพื่อนเงียบด่าเงียบดิแม่กูด่า
มึงคิดว่ามึงตึงมากเหรอไอ้
เอ้ย
Free Fire อ่ะ
เงียบก่อนไปคุยตรงนั้นก่อนไหม
ไม่
แม่คุยด่า
เหรอ
เออ
เฮ้ย
ไม่อยู่หน้าบ้านไม่ด่ากู
เอาเหรอ
ไปคุยที่เงียบก่อน
ว่าอะไร
พวกกูจะมาท้ามึง2-1
ไหวปะ
เห็นไหมไฮไลท์อ่ะ
โอ้โหไฮไลท์เหรอ
เออ
มึงเก่งยางมาท้ากูเนี่ย
มึงอะกระจอก
มึงกระจอก
เดี๋ยวกูตบ70แม่งเลย
เอามาดิ
เอาก็มาดี
โอ้ไหนไหนไหนขอดูหน่อยฝีมือมี
โอ้มาด
ก็มึงไม่เก่งอ่ะ
เปล่า
ีไอ้ไก่
นี่ไงฝีมืออ่ะ
ไหนฝีมือ
นี่ไงมือ
ไม่มีหรอกฝีมือไม่ได้ฝีปากอะดิ
โอ้
โอ้
อะไรวะ
ก็โม้เกิน
ไหวเหรอมาท้าเนี่ย
ไหว
โอ้ไหวชิว
ชิลเลย
เออ
โอ้โห
ชิวเลยมาตบไก่ทันเนี่ย
แล้วกูจะไหวไหมเนี่ย
ไหว
2-1อะนะ
เออ
โอเคมาเข้าเกมเข้าเกมเฮ้ยเดี๋ยวแต่ถ้าแพ้มีข้อตกลงนะ
อะไร
แพ้หน้าขาว
ก็มาดี
เอาดี
เดี๋ยวกูไปปลุกพี่โอเป็นกรรมการ
เข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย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 พี่โอตื่นพี่โอตื่น
โย ตื่นตื่น ตื่น
ตื่นตื่นตื่น
พี่โอ
ตื่น
อะไรของพวกมึงเนี่ย
ตื่น
ตื่น
มันสายแล้วเนี่ยตื่น
ตื่นพวกมันมาท้าผม2-1พี่เป็นกรรมการให้หน่อยพวกมันมาท้าผม2-1
เพิ่ง10 โมงเอง
ว้ายมันสายแล้วเร็ว
มันสายแล้วเร็วๆพี่โอ
ตื่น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 
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรกัน
ตื่น ตื่น ตื่นมันมาท้าผม2-1เนี่ยก็เลยให้พี่มาเป็นกรรมการให้
ใช่ว่าใครชนะ
มึงไปท้าทำไมมันโหดเดี๋ยวนี้มึงไปท้าทำไม
ก็ตัดสินไปเลย อยากลองฝีมือมันอ่ะ
มีข้อตกลงด้วยพี่แพ้หน้าขาว
ใช่
ไอ้กูจะนอน
ตื่น
ตื่นจะนอนไปไหน
ตื่นเร็วๆตื่น
ตื่น
ตื่น
โอ้ย
ตื่น ตื่น
ตื่น
ตื่น
ตื่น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 
ตื่นเลยพี่
ไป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 เดี๋ยวกูเปิดคอมก่อนโอเคครับผมก็เพิ่งตื่นนอนนะครับแต่มีเด็กที่ไหนไม่รู้แม่งมาชวนกันเล่นตั้งแต่เช้าตู่
เช้าตู่แล้วพี่10 โมงแล้วเนี่ย
เออมันอาจจะเช้าสำหรับพี่ไงน้องแพ้คืออะไรนะ
หน้าขาว
หน้าขาว
ทำไมถึงท้ากันอ่ะ
มันไม่รู้
แม้ว่า ผู้อยากลองฝีมือมันอ่ะ
ผมยิ่งไม่ได้ไฮไลท์นานดิ
ต่อ 2-1 เลยเหรอ
ใช่
เอาใครเชียร์ธันวากดไลค์คอมเมนต์มานะครับเชียร์ฝั่งออนไลน์ออโต้กดไลค์คอมเมนต์มาเหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้ว่าใครจะชนะนะคือแบบไอ้ทันมึงไหวเหรอน้อง 2-1 นะเว้ย
ไม่ได้ไหว
โอเคไปเดี๋ยวไปรับชมกันในเกมนะท่านผู้ชมไปกันเลย ไม่เอากันสัตว์เลยว่ะ อุ้ย
ไอ้กากา
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเราดูฝีพี่ฝีที่มือ อันนี้แต่งตัวเป็นบอทเลย อุ้ยแต่ว่าสเต็ปเขาดีนะดูดิทีมเขาไอ้ทันไหวเหรอดูฝีมือไอ้ทันหน่อยนะโอ้โหทันวอลพิวครับดู อุ้ยแดง อุ้ย แพ้ไม่มีร้องไห้ปะเนี่ย หูแดง อุ้ย ไอ้ทันมันยังผิวเหมือนเดิมว่ะ โอ้โหเพิ่มเติมคือ หล่อกว่าเดิมหรือเปล่า อุ้ยยังไงโยกขวา หลังเข้า ยังไงครับยังไม่มีใครน็อกครับตอนนี้ใส่กันอยู่ครับท่านผู้ชม แดงโอ้โห ทันมาอย่างนี้จะโดนหรือเปล่าอุ้ย
โอ้
อุ้ยไม่ เฮ้ย
ไม่ทันโปรแล้วแบบเนี้ยใช่
เฮ้ ยร้องโปแล้วคนดูร้องโปแล้ว
โปรแล้วโปร โปร
เหลือออนไลน์กับ
เฮ้ยตก
ตกไหนอะ
ตกหลุมรักหรือเปล่า
นี่ไง อุ้ยยิงกลางอากาศเลยเหรอโอ้โหไอ้ทันไล่บี้ครับตอนนี้ยังไง โอ้โหไอ้วอลเร็วผิวไผ่อย่างไหลลมผิวไหวต่างสายลม
เลยใครลง
เอาเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยออนไลน์น้องไหวปะเนี่ย
เฮ้ย
คือออนไลน์นี่ตัวตึงนะ หมายถึงว่าพุงตึงอ่ะ
โป
ว่าแล้วไม่ไหว
ยังไงก็โปรละ
อะไร
ไม่ไหว
วอร์มยังไม่เล่นเลยวันเนี้ย
อันนี้ตาแรกของผมวะเนี่ย
แค่เกมแรกเอง
ผมมองว่าสองคนที่จะอาจจะโดนธันวาตบนะ
โดนตบหรอกไอ้ไก่
เฮ้ยไอออโต้ยังร้องไอ้ทันโปอยู่เลย
ขี้โม
กี่โมง
ไม่ได้โม้อันนี้จริงๆคุณอยากได้อะไรไหมผมเอาของให้แบบ
พอเพชรปืน
อยากได้หมัดอะไรเงี้ย
โอ้ร้าน เข้าแบบร้าน
โอ้ ดูตัวเกมครับตอนนี้ยังไงธันวาไหลซ้ายมาฮะ
ไอ้ท่านจะรู้ได้ตลก
ว่าไม่ใช่แล้ว มันยังไงรู้ไอ้วอเฮ้ยมันแดงอีกแล้วมันโปปะเนี่ย
โอ้ ยังไงก็พาเลย
อุ้ย
เหรอวะ
อุ้ยแดงอีกแล้ว อุ้ยน้องอันนั้นมันแปลกๆเว้ย
ที่แบบตุ้มตามตุ้มตามเลย
ลวก
โอ้มึงมาท้ามันอย่างเงี้ย
โอ้เพราะว่า ผมแค่ปรับตั้งค่าศูนย์เฉยๆแหละ
อ๋อ
อ๋อมันอยู่ที่ตั้งค่า
ตั้งค่าพี่
พี่บอกกันนะว่าตั้งค่าธันวานี่คมมากถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะ โอ้ยน้องเอ้ย
ก็บอกอยู่ผมเผลอตั้งค่า
พี่ว่าน้องอนุบาลยังตึงกว่าน้องนะพี่ว่าน่ะ วิ มันเหวอเลยออนไลน์เหวอเลยเฮ้ยเหวอเลย
อย่างนั้นก็ไม่ damage ศูนย์ไหนโต้หรอวะ
อุ้ย
มาเลยสวยโต้สวยนี่ไงเพื่อนผม
โอ้ไอทันโดนแล้วมึงโดนแล้วน้อง
อย่างนั้นก็ไม่70
ดู7-1 แน่นอน
คือสองคนมันกลัวหนึ่งคนเหรอวะกลัวเหรอโอ้ข้างซ้ายใจหรือปอด
ไม่กลัวหรอกไก่
ปอด
โอ้
เอ้ยใจ
หนึ่งคำก็ไก่สองคำก็ไก่ผมว่างานนี้ธันวาเอาจริงแน่
ขอเปิดพลัง
คือไอ้นี่มันโปรหรือเปล่าคนดูมันเวลน้อยมากเลยไอ้เนี่ยโปรเกียนเนี่ยมันตั้งชื่อเนี่ยโปรผมว่าแปลกๆแล้ว
เปล่า
เล่นไอดีไก่มาท้ายทันเปิดโปรเปล่า
เออ
อุ้ย ยังไง ไอ้ทันอาจจะโดนนะคนดูไอ้ทันอาจจะโดนนะใครเคลียร์ธันวาเนี่ยอาจจะโดนนะ คือธันวาจะกู้หน้าศักดิ์ศรี
แดง
สวยตัว
โอ้โดนพี่
ไอ้นี่โป
ไม่ได้โป
เดี๋ยวขอเล่นจบเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเครื่องนะส่งให้ GM อ่ะแม่งเล่นไอดีไก่มาตบน้องผม
คนมันตึง
ก็เพื่อนผมตึงอ่ะ
กาก
น้องพี่มันกากเองอ่ะ
กาก
คนดูให้กำลังใจไอ้ทันหน่อยครับไอ้ทันโดนด่ากากกากกากอยู่เนี่ยหน้าข่าวนะเว้ยกูบอกก่อนแพ้ เอาแล้วไง แรกแรกมาเหนือแล้วที่เหลือเหลืออะไรอ่ะ เอาละครับจังหวะนี้ผมบอกเลยครับว่า ธันวาเอาจริงแล้วหลัง
ไอ้ต้องอ้อมหลังอ้อมหลังเลย
สวย
กติกาไม่มีครับ2 ต่อ 1ครับอ้อมได้ครับธันวาเราอย่าร้องครับ ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
เป็นตัวเลย
ธันวาตอนนี้กำลังสถานการณ์ตึงเครียดครับ โ
ทำไมทันไม่ตาย
อ้โหแดง อุ้ยเหวอดิ
อะไร
อุ้ย
ไปไล่เซฟไม่ใช่
เงียบทำไม
อะไร
เงียบสตันเลยดิงงเลยดิงงอุ้ยเหวอเลย
ตัวของเม็ดอ่ะมันยิงโคตร
เอ้ยมันเหวอเลยเฮ้ยอ้วน
อะไร
เหวออะไรเหวอเลยเหรอเหวอว่ะคนดูมันเหวอมันเหวอเลยอ่ะมันเหวอเลย อย่างนี้ก็โดนเดี๋ยวครับทันมาเอาจริงแล้วคุณดูกดไลค์ถึง100ไลค์ด้วยนะครับ 1,000 ไลค์ด้วยไป เอาละครับจังหวะนี้ธันวา
ยังไปไหนกันเนี่ย
หาตัวไม่เจอครับฝั่งตรงข้ามเหมือนจะวิ่งมาอย่างนี้อาจจะโดนธันวานะอุ้ย เหวอเลย
เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยฮะ
ไหน
สวยอะไรสวยอะไรยังไม่ดาวสวยอะไรสวยอะไร เป็นตุ๊ดเหรอนี่ไงแดง
ว้าว โอ้ย
ไปเลือก
สวยอะไรสวยอะไรเอาอะไรสวยอะไร
โต้
เฮ้ยเพื่อนเป็นแฟนกันไหมเนี่ยบอกกันสวยเนี่ยฮะ โอ้ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ หรือว่ามันชอบกันสองคนนี้มันบอกว่าสวยสวยสวย สวยเอาคุณชมเขาสวยกันเมื่อกี้
คลิปนั้นพี่โอก็จูบไปทันเหมือนกันแหละ
คลิปไหนเขาเรียกว่าหอมแบบพี่ชายทำไม เอาละครับจังหวะนี้ไหล
มันอยู่ไหนกันวะ
ตอนนี้มันแอบครับตอนนี้มันแอบครับ โอ้โหตอนนี้ยังไงยังไงครับพุทธันวาก็ยังพิ้วเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างเหินไปนานครับ
ไอ้ทันที่สวย
โอ้ เล่นอะไร
มันเล่นโป
อุ้ยแดง
แดง
เฮ้ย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 จริงจังนะจริงจังนะไอ้อ้วนมันจริงจังว่ะ
ทำแบบ ก็
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง5-2คุณจะขำออกอีกเหรอขำแห้งแล้วว่ะ
ก็
อะไร
มันขำแห้งแล้วไอ้อ้วนเฮ้ยนั่นเครียดเลยมันเปิดของนั่นเปิดของแรกๆมาเหนือแล้วที่เหลือเหลืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันออกเกมไปเปิดโปรไงเฮ้ยเอาดีนะน้องไม่เล่นโปรนะ เอาละครับ
ที่มาเลย
เอาละครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โดนอุ้ยมันยิงคมยังวะวันนี้แปลกๆว่ะ ฮะ
เรื่อง
กูบอกแล้วมันตึงจริงน้องพี่ยังสู้มันไม่ได้เลย
เกมแบบเรียบๆวะ
เกมเหลี่ยมอะไรครับไม่มีเหลี่ยมครับเกม Free Fire เขาเป็นเกมอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เอ้า 6-2แล้วเหรอ
เฮ้ย คือตอนนี้ธันวามัน on top form จริงมีใครอยากเล่น1-1กับธันวาคอมเมนต์มาได้นะครับ อูแดงอีกแล้วครับคุณดู โอ้ฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้เลยครับ เหมือนมวยวัดกับมวยสมัครเล่นนะครับ โอ้
เฮ้ยมาดิ
ย
ปัดเจี๊ยบหน้าขาว
โอ้แล้วอย่างนี้ก็โปร
เจี๊ยบ
บอกเลี้ยวน้องผมมันตึงแต่ถ้าใครอยากลองกับน้องผมก็มาได้นะบุกบ้านมาได้
เฮ้ยไม่เอา
แล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่าจะอยาก1-1กับธันวาโอ้โหดูดิ 00.0 น่ะ damage 30โอ้
โอเคนะเพื่อนก็ตามสัญญานะก็ตกลงกันไว้อ่ะเคเป้า
โอเค
ลูกผู้ชายอ่ะมีไหม
เออมี
โอเคมาเอามือมา
ตึงจริงเหรอออนไลน์ยอมรับเลย
เออเดี๋ยวรอบหน้ามันแก้แน่รอบนี้มันแค่ฟุกแค่นั้นแหละแค่ฟุกไม่ต้องพูดไอ้ทัน
กูบอกแล้วกูตึงจริง
ไม่ให้เยอะจัง
ไม่เยอะ
โอ้
อะไรเพิ่มมันก็ได้นะ
แค่แค้นเราหรือเปล่า
เอาเลยนะ
เอาเลยเลยเลยหนึ่งสองสามโอ้โห หมีแพนด้า
อะไรไอ้หลอ
หมีแพนด้า
ไอเหยิน
ไอ้หลอไอ้เหยิน
ผมไม่หล่อครับผมแซ่บ
อืมอ้วนครับไอ้ทันหลอไม่มีแม่เอก
โอเคแล้วคนดูก็จบไปแล้วครับคนดูหลังจากที่พวกมันเนี่ยสองคนมาบุกผมก็แล้วผมไปอยากสเต็ปครับไปแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย